เมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยได้ถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และช่อง GBN โดยอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมและปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ สำหรับการจัดงานบุญในวันนี้ยังคงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด เนื่องจากขณะนี้จังหวัดปทุมธานียังคงเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยงดการเดินทางและร่วมงานบุญวันอาทิตย์ที่วัดพระธรรมกาย เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน พร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีถวายภัตตาหารผ่านระบบออนไลน์ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ส่วนภาคบ่ายพระมหาวีรวัฒน์
คือศีล
วีรวฑฺฒโก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
หรือวินัย
ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา
ศีล สวัย
เรื่องทำไมการบูชาพระรัตนตรัยจึงได้บุญมาก
โบราณเรียกว่าพระธรรมดวงแก้ว
จากนั้นพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ได้อ่าน
ใครเห็น
แต่เราก็ตื่นมา
ทบทวนโอวาทพร้อมทั้งฝากข้อคิดให้ผู้มีบุญทุกท่าน
จะเอาน้ำถั่วเขียวไปเป็นน้ำปานะก็ไม่ได้นะ
ได้น้อมนำโอวาทของหลวงพ่อไปปฏิบัติ เพื่อจะได้พบความสุขที่แท้จริงค่ะ
พอถึงเที่ยงคืน